ตอบได้จุดๆๆมากตุ๊กตาเดือดอกแม่พาลูกเขาไปตายเผยแม่แตงโมเป็นอดีตนางเอกล่าสุดผู้บริหารกันตนาตุ๊กตาจิรดาดิษยนันท์กัญจารึกถึงกับโพสต์เดือดกับคำพูดของกระติกและขอพูดในฐานะมนุษย์แม่เช่นกันถึงคุณแม่ของแตงโมนิดาที่หลายคนไม่รู้มาก่อนเป็นอดีตนางเอกว่าในฐานะเป็นมนุษย์แม่ฟังแบบนี้แล้วของขึ้นนี่คือคำตอบของคนที่อุตส่าห์หนีไปตั้งหลักคิดหาคำตอบอยู่ จนไม่มีเวลาที่จะมาร้องไห้เสียใจที่พาเพื่อนไปตายถ้าคุณพาลูกเขาไปตายแล้วคุณไม่กล้าที่จะโทรบอกแม่เขาเพราะคุณกลัวไม่กล้าบอกอันนี้รับได้แต่ถ้าเพราะบอกไปมนุษย์แม่ก็คงจะไม่มีประโยชน์เพราะว่าจะช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่นักประดาน้ำดำน้ำไม่ได้อันนี้ตอบได้จุดๆๆมากคิดดูให้ดีถ้าเป็นลูกคุณเป็นฝ่ายที่ถูกคนอื่นพาไปตายแล้วเขาไม่แจ้งคุณไม่บอกคุณคุณจะรู้สึกยังไงเรื่องนี้คนที่เสียใจช้ำที่สุดก็คือคุณแม่ทราบว่าคุณแม่เองก็เคยเป็นคนในวงการบันเทิงเช่นกันในอดีตคุณแม่พนิดาเคยแสดงเป็นนางเอกเรื่องกนกนครของรัชฟิล์มทีวีกราบขอให้กำลังใจคุณแม่เชื่อว่าคนทั้งประเทศเห็นใจและขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะขอแสดงความเสียใจขอให้น้องไปสู่สุคติค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ